กลับมาที่ทันข่าวเช้านี้มาเลยข่าวแรกนะครับย้อนกลับไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะยิงออม
ค่ะ
องค์กรภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพื้นที่ใกล้เคียงพร้อมใจร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบหก กรกฎาคม
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โดยเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหรือ NBT ของเรานี่แหละครับได้เปิดให้หน่วยงานภาครัฐประชาชนภาคประชาสังคมนะครับเข้าร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับโดยมีหน่วยงานเข้ารวมถึง ยี่สิบสาม หน่วยงานนะครับโดยช่วงเช้าได้ประกอบไปด้วยสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สี่ชมรมผู้สูงอายุศูนย์สุขภาพชุมชนส่วนล่วงรอเก้ามณฑลทหารบกที่สี่สี่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดชุมพรสำนักงานโลกาชาดจังหวัดชุมพรและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดชุมพรครับ
อันนั้นในช่วงเช้าใช่ไหมแล้วก็ในช่วงบ่ายก็มีไล่หน่วยงานค่ะก็มีทางจังหวัดระนองสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดระนองสโมสรโรตารี่เมืองคนดีศรีวิชัยเทศบาลเมืองชุมพรวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีเทศบาลตำบลวัดประดูสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีโรงเรียนนิคมสร้างตนเองคุณทะเลสุราษฎร์ธานีโรงเรียนราชประภาวิทยาคมนะคะแล้วก็ไล่ๆโรงเรียนค่ะรวมไปถึงมี NBT สุราษฎร์ธานีของเรากันนะคะ
ครับตอนนี้การบันทึกเทปเนี่ยดำเนินการเป็นช่วงห่วงนะครับก็คือห่วงแรกในเจ็ดถึงเก้าและการเริ่มไม่อีกห่วงหนึ่งคือวันนี้นะครับสิบสี่ถึงสิบห้าวันนี้ต่อเช้าสองวันนะ
อืม ช่องวันค่ะ
จันทร์คารนะครับก็จะนำออกอากาศนะครับหน้าทาง NBT ภาคใต้และก็ NBT ทวิตดีนะครับนะต่อไปด้วยนะครับในวันเวลาต่อไปนะ
อืม
อ่านี่ก็วันนี้กี่คณะวันนี้
ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่นั่นแหละ <laughs> อ่ะเหลืออีกสองวันนะ
โอ้ยี่สิบกว่าคณะอีกนะครับนะ